ใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยอาจจะกำลังอยากจะขยายธุรกิจ หรืออยากจะอัปเกรดร้านของตัวเอง วันนี้อ้อยมีสินเชื่อเหมาะสำหรับธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อาชีพอิสระมาฝากด้วยค่ะ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน รู้ผลไวภายใน 5 นาที ของธนาคารไทยพาณิชย์มาฝาก และมีทริคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เพื่อนๆกู้ผ่าน นั่นก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเดินบัญชีหรือมีการรับจ่ายเงินผ่านทางแอป SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์อย่างน้อย 3 เดือน มีเงินหมุนขั้นต่ำ 25,000 บาทขึ้นไป มีโอกาสมากเลยที่เพื่อนๆจะสามารถสมัครผ่านและกู้ผ่าน เดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นวิธีการสมัครง่ายๆ ได้ด้วยตนเองผ่านแอป SCB Easy จุดเด่นของสินเชื่อมณีทันใจ 1. เป็นสินเชื่อออนไลน์ สมัครง่ายผ่านแอป SCB 2. รู้ผลอนุมัติไวภายใน 5 นาที 3. ให้วงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาท แต่ละคนจะได้วงเงินไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพาไปดูว่าของอ้อยได้เท่าไหร่ 4. ผ่อนนานสูงสุด 72 เดือน 5. อัตราดอกเบี้ยเนี่ย MRR บวก 10% ในแต่ละปีเนี่ยก็จะไม่เท่ากันอยู่ที่ว่า MRR ของปีนั้นจะเท่าไหร่ 6. ไม่ต้องใช้เอกสารและ 7 ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน เพื่อนๆที่อยากสมัครสินเชื่อตัวนี้นะคะ จะต้องเป็นผู้ประกอบการที่มีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ และรับชำระเงินผ่านช่องทางออนไลน์ของธนาคารอย่างน้อย 1 ช่องทางดังต่อไปนี้ 1. นะคะการรับเงินจาก QR Code ของแอปแม่มณี 2. การใช้บริการเครื่องรูดบัตร EDC 3. การรับเงินผ่านพร้อมเพย์หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ และ 4 นะคะ มีรายการเงินเข้าบัญชีขั้นต่ำเดือนละ 25,000 บาทต่อเดือน ทุกเดือนในรอบ 3 เดือนล่าสุด เราไปดูวิธีการสมัครสินเชื่อแม่มณีง่ายๆกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาที่หน้าแอป SCB Easy นะคะ กดที่หน้าหลักและเลื่อนลงมา กดสมัครสินเชื่อและบัตรเครดิต เราจะเห็นสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจของอ้อยเนี่ยจะได้วงเงินกู้อยู่ที่ 20,000 บาท สูงสุด 500,000 นะคะ ตรงนี้แต่ละคนจะไม่เท่ากัน กดเข้าไปได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดสินเชื่ออีกครั้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีนโยบายความเป็นส่วนตัว เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ตัวหนังสือสีม่วงแล้วก็อ่าน หลังจากนั้นให้กดสมัครเลย กรอกข้อมูลสินเชื่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ ทวนว่าเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจเนาะ ของอ้อยได้วงเงินกู้สูงสุด 20,000 แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ย 10,000 อยากกู้เท่าไหร่เนี่ยเราก็เลื่อนได้เลยนะคะ และอ้อยเนี่ยสามารถผ่อนได้นานสูงสุด 36 เดือน จริงๆแล้วเนี่ยมันผ่อนได้นานสูงสุด 72 แต่ว่าของอ้อยเนี่ยล็อกไว้ที่ 36 อ้อยก็เลือก 36 ยอดผ่อนชำระต่อเดือนของอ้อยนะคะ นั่นก็คือ 790 บาท ในยอดเงินกู้ 20,000 ผ่อน 36 เดือน แต่ละคนยอดผ่อนต่อเดือนจะไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่จำนวนเงินกู้ และจำนวนระยะเวลาที่เราเลือกผ่อนชำระ ส่วนค่าธรรมเนียมเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมการให้สินเชื่อ 3% ของวงเงินสินเชื่อ มีค่าอากรสแตมป์ด้วย 0.05% พอเราอ่านเรียบร้อยก็กดถัดไป หลังจากนั้นให้เราเลือกบัญชีสำหรับรับเงินสินเชื่อและหักค่าผ่อนชำระเลือกได้เลยค่ะ แล้วกดถัดไป ข้อมูลหน้านี้นะคะเป็นข้อมูลอาชีพ ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลที่มันยังว่างอยู่นะคะ และก็กดถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นมากรอกข้อมูลสำหรับการติดต่อ เช่น ชื่อกิจการ ระยะเวลาในการดำเนินธุรกิจจำนวนพนักงาน สถานภาพของเรานะคะ พอกรอกเสร็จเรากดถัดไป พอเรากรอกข้อมูลสำหรับการติดต่อเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการตรวจสอบข้อมูล ให้เราอ่านเรียบร้อยนะคะ ประเภทสินเชื่อ วงเงินสินเชื่อ ระยะเวลาการผ่อนชำระ ยอดผ่อนชำระต่อเดือน เรานำ MRR ปัจจุบันบวกกับ 16% ก็จะเป็นดอกเบี้ยที่เราจะต้องเสียในปีนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ 23.3% เลื่อนลงมากดส่งคำขอสินเชื่อ ส่วนหน้าสุดท้ายเขาจะขอความยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเราก็อ่านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดยอมรับ เพียงเท่านี้นะคะ การส่งสมัครคำขอสินเชื่อแม่มณีทันใจ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางธนาคารจะติดต่อท่านทาง SMS หรืออีเมล กรณีที่ต้องการข้อมูลหรือเอกสารเพิ่มเติม อันนี้ก็คือรอ 5 นาทีนะคะ สมัครไป สองทุ่มยี่สิบห้า ก็รอสัก 5 นาทีเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีการส่ง SMS มาบอกเนาะว่าเราสมัครผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ผ่านมาไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ประมาณสัก สองทุ่ม28 ก็มี SMS จากทางธนาคารไทยพาณิชย์ ส่งมาว่าขออภัยธนาคารไม่สามารถอนุมัติสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจให้ท่านได้ ตรงนี้อ้อยเคยสอบถามกับทางธนาคารนะคะว่าการสมัครสินเชื่อออนไลน์ผ่านแอปธนาคารเนี่ยทำไมถึงประมวลผลเร็วนะ เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยได้บอกมาว่าเขานะคะใช้ระบบ AI ทั้งหมดในการประมวลผล ทุกอย่างเนี่ยในการประมวลนะคะมันก็จะเหมือนกับเราเนี่ยไปยื่นสินเชื่อที่ทางธนาคารเลย แต่ว่า AI เนี่ยก็ถูกกรอกคำสั่งต่างๆไว้หมดแล้ว อย่างที่อ้อยได้บอกไปนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินบัญชี 3 เดือนอย่างน้อยนะ มีเงินหมุน 25,000 บาทขึ้นไปนะคะ และมีเงินคาบัญชีไว้เนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลย เพื่อนๆเนี่ยก็จะมีโอกาสกู้ผ่านนะคะ แต่ว่าอ้อยเนี่ยไม่ได้เดินบัญชีผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์ไว้เลย เวลายื่นกู้ของไทยพาณิชย์เนี่ยหลังๆก็ไม่เคยกู้ผ่านเลยนะคะโอเคค่ะ ก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ